สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับ จากกรณีที่ โลกออนไลน์นั้น ได้ มีการวิพากษ์วิจารณ์มีการแชร์ข้อมูล บอกว่าเป็นแชทหลุดการสนทนาเกี่ยวกับการชุมนุม ระหว่างทางด้านชลธิชาแจ้งเร็วหรือว่าลูกเกดแกนนำกลุ่มฟื้นฟูประชาธิปไตย แล้วก็เป็นกลุ่มคณะราษฎร 63 เนี่ยนะครับ มีการพูดคุยกับ ชาวต่างชาติคนหนึ่ง มีการรายงานข้อความ ให้ชาวต่างชาติ เนี่ยนะครับรับทราบ ถึงการทำงานการเคลื่อนไหวบางสิ่งบางอย่าง ในประเทศไทย พร้อมกับมีการให้ เบอร์โทรเนี่ยนะฮะ กับชาวต่างชาติคนนั้น ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับ ก็มีการพูดถึง เรื่องนี้กันอย่าง มากมาย ล่าสุดครับชลธิชาแจ้งเร็วหรือว่าลูกเกดเนี่ยนะครับ ได้โพสต์ข้อความ ผ่าน Facebook กล่าวถึงเรื่องนี้ เธอก็บอกว่าเราเป็นแค่คนทำงานในวงการสิทธิมนุษยชนธรรมดาธรรมดาไม่ได้มีอิทธิพลอะไรขนาดที่จะไปเรียกร้องให้ต่างชาติมาแทรกแซงเมืองไทยได้หรอกค่ะ ที่พอจะทำได้ก็คือการอัปเดตสถานการณ์ละเมิดสิทธิมนุษยชน ของไทยให้ต่างชาติฟัง ดังนั้นไม่ต้องลงทุนถึงขั้นสร้างแชทปลอมออกมาโจมตีกันแบบนี้เพราะมันดูไร้สาระมากและที่สำคัญไม่มีใครใช้แชทไลน์คุยกับสถานทูตนะคะมันไม่ปลอดภัย ก็แปลกนะครับเธอปฏิเสธว่า เธอไม่ได้เกี่ยวข้องกับแชทนี้ แต่ตอนท้ายเนี่ยข้อความของเธอนั้นเนี่ย ลงท้ายเอาไว้เนี่ยนะครับน่าสนใจนะครับว่า ไม่มีใครใช้แชทไลน์คุยกับสถานทูตมันไม่ปลอดภัย นั่นอาจจะหมายถึงว่า มีการคุยหรือไม่แต่ใช้ วิธีการคุยอย่างอื่น น่าสนนะครับประเด็นนี้ ล่าสุดนั้นเนี่ยโลกออนไลน์ก็ ไปอีกระดับหนึ่งนะครับคุณผู้ชม ในสิ่งที่โลกออนไลน์เนี่ยกำลัง ตั้งคำถามว่า มันใช่เหตุบังเอิญหรือไม่ หรือ มันเป็นความตั้งใจ ของบรรดา ผู้ที่เคลื่อนไหว แล้วก็ชาวต่างชาติที่อยากจะเข้ามาแทรกแซงสถานการณ์ ในประเทศไทย นะครับ จากเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น 2-3 เหตุการณ์ กับสิ่งที่ เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ และบุคคลที่กำลังถูกต้องสงสัยว่า อักษร H เนี่ยนะฮะ เป็นใครซึ่งผมได้อธิบาย นะครับไปใน คลิปก่อนหน้านี้ ซึ่งทางด้านเพจปลาสามสีเนี่ย เขาก็ได้มีการ อธิบายไปค้นหาข้อมูล นะครับเอามาให้อย่างชัดเจนแล้วว่า อักษร H นั้น ไปตรงกับใครอย่างไร สิ่งที่โลกออนไลน์กำลังวิพากษ์วิจารณ์นั้นเนี่ยนะครับก็บอกว่ามันไม่น่าจะใช่เรื่องบังเอิญแล้วก็ไปทำกราฟิก มาให้เห็นเนี่ยนะฮะว่า เฮนรี่เซกเตอร์เนี่ยนะฮะ บุคคลที่บอกว่าเป็นภาพแล้วก็บอกว่าเป็นเจ้าของลายที่อักษร H นั้นเนี่ย เคยไปให้กำลังใจธนาธรขณะที่ไปรับทราบข้อหามาตรา 116 ที่สน.ปทุมวันวันที่ 8 เมษายน 2562 วันนั้นคนที่ไปเนี่ยก็มีธนาธร มีช่อเนี่ยนะครับมีอมรัตน์ แล้วในแชทหลุดนั้น ปรากฏว่า ก็มีการพูดถึงเฮนรี่กันอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้เนี่ยมีคนที่เกี่ยวข้องก็คือมีลูกเกดชลธิชามีฟอร์ดทัดเทพแล้วก็มีแอมมี่เดอะบอททอมรู เรื่องนี้ยังน่าติดตามนะครับ เชื่อได้ว่าเรื่องนี้ เป็นประเด็นร้อน อีกหลายวันครับ